ครับอันนี้คือเขตตัวอำเภอ เขตในตัว อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิวันนี้วันที่ 20 คอนสวรรค์ครับวันนี้วันที่ 27 กรกฎาคม มกราคม 68 นะครับ ก็ ถนนสองเลนนะครับ ไปทางมาทาง ก็เป็นอำเภอเล็กๆซ้ายมือมีอ่างน้ำขนาดใหญ่ ครับ รถ ขับดีๆนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิเด้อครับ เป็นอำเภอเล็กๆนะครับ นี่รีวิวให้ดูครับ นี่คือตัวอำเภอทาง ไม่ใช่สี่เลนนะครับ การของทาง จากอำเภอบัวใหญ่มา ก็ทางประมาณนี้แหละครับ ไปหนึ่งเลนมาหนึ่งเลนครับ อยู่ที่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ 27 มกราคม 68 ครับ ครับทาง อันนี้เป็นตลาด เทศบาลตำบลคอนสวรรค์นะครับ ก็ คนพลุกพล่านอยู่นะครับ เทศบาลอันนี้โรงเรียนชุมชนบ้านคอนสวรรค์วิทยากร นะครับ นี่เป็น ที่ว่าการอำเภอคอนสวรรค์นะครับ นี่เป็นหน่วยงานราชการนะ โรงพยาบาลคุณธรรม ชื่อโรงพยาบาลคุณธรรม นี่ครับ ไปข้างหน้า ก็ผ่านนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ